สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ป๊อบน้องอลินนะคะ วันนี้ก็จะพาน้องอลินนะคะ ไป เที่ยวป่านะคะ ไปมัดที่ป่า1 วันนะคะ1 วัน ก็มา เดินทางมาที่บ้านไม่ได้ถ่ายนะคะ นี่ก็กำลังเตรียม โซ่เตรียมอะไรไว้สำหรับกำลังเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันตอนออกเดินทางเลยนะคะ ไป แล้ว เดี๋ยวตามไปหลังนะคะ ไป โหโหโหอลินเป็นอะไรอ่ะ อลินไม่ค่อยได้ออกเดินทางนะคะก็เลยแบบนี้แหละ อ้วน วายวายวายอ้วน แน่แน่ นน แมวอ้วนไหม อ้วน เอาเอาเอา โอ้ เบรกติดขัดนะคะ อ้วนไปเลย เบรกไม่อยู่ ตรงหญ้า โอ้ ลดปริมาณแล้ว กลัวจะล้ม ลัดป่ามาเลยค่ะลิน ลินวันนี้สนุกเลยค่ะ <laughs> ทั้ง เดินทาง มาทาง คันเทนานะคะ ก็เดินกินหญ้ามาด้วยเลย เอามองไม่เห็นอลิน โอ๊ย รถเด็กไม่อยู่ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม ปึ๊ด เอ้ย ได้ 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 ขึ้นได้ด้วยนะคะ ลินสุดยอดเลย ดูเสียงรถสิ แม่เสียงรถสิ เสียงไอ้จืดจืดจืด ตรงนี้เจอช้างด้วย เฮ้ย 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 อลินดูลินไล่ไก่นะคะ โอ้สนุกอลินเลยค่ะ ทีนี้ไม่เคยออกนาน ไม่เคยออกเดินทางนานนะคะ ไม่เคยออกมาเดินเล่นนาน โอ้ทางนี้เป็นทางที่เดินทางลำบากมาก ก็ได้ อึชอึชโอ้โอ้โอ้ ถึงแล้ว
ไปนั่งจุ๊บจุ๊บ กินนับ เออเดี๋ยวไอ้ตัวเอง
เอาไป เจอจอนพอแล้ว ต้องจอนไปเดือนเอา
หนูเดี๋ยวคุย
อย่าไปอย่า ลาสิ่งเลยครับเนาะ
ไอ้กาแฟอันนี้ หนูเอารองเท้าหนูอ่ะลูก
สวัสดีค่ะเรื่องคุณไม่กันนะตัวเรื่องดี
อ่ะจับ
ถ่ายคลิป จบแล้ว สวัสดีค่ะอะยังไงนะคะก็
นี่ไปทางป่านี่
เข้าไปทางนี้ต่อ
แล้วอาเจียงลองไป
เจ็บมา
หนูมาช่วง
คนกินชื่อแพทย์ดี
เออบีเอ็ม
ได้ไปย้อนเลยโอ้ยกินได้กินได้ดอก อะไรเจ๊เรื่องดี
เออเออ
เดี๋ยว วันนี้เยอะว่ะแต่บ้านเราคือนะ
แล้วบ๊ายบายโอ้ยเคยได้ถอดมา
เฮ้ยพอจิโคยี่อยู่อ่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวรินไปทางนั้นต่อนะคะ
อ้อนเสียจีเจียง
ก็จะ
เพื่อนนะตะกะยาตะ
ส่งแค่ตรงนี้นะคะ
เพื่อน ส่งแค่ตรงนี้
<laughs>
มันค่ำแล้วฮะ ไอ้ถ่ายคลิปส่ง
ถ่ายคลิป
แต่แม่ จ้า
ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เออ
บ๊ายบาย ไปแล้ว
เออ